ครับ สวัสดีครับ อันนี้นะครับร้าน iliketablet นะครับ จะมา สาธิตตัว anycast นะครับ ต่อกับ iPhone นะครับ ตัวนี้ anycast ครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเปิดมาไม่ใช่หน้าจอแบบนี้ ให้ไปกดปุ่มที่ด้านหลังเครื่องนี่นะครับ ตัวทีนึงนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบ ที่ปลายเนี้ยเข้ากับ HDMI นะครับ HDMI แล้วก็อีกข้างก็เป็นเสียบไฟเลี้ยงเข้าไปนะฮะที่สายที่ให้มา ครับ สายที่ให้มาเนี่ยนะครับ เสียบเข้ากับเครื่องแล้วก็ อีกปลายหนึ่งเนี่ยเสียบเข้าที่ ยู เอส บี หลังทีวีนะครับ ถ้าไม่ติดเนี่ยแสดงว่าไฟอาจจะเลี้ยงไม่พอก็หาอะแดปเตอร์มาเสียบเพิ่มได้นะครับ ครับ ทีนี้เดี๋ยวสาธิตตัวการต่อ แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ wifi บ้านก็ได้นะครับ ใช้เน็ตจากมือถือก็ได้เลย ตัวนี้จะเป็น เชื่อมต่อแบบ iPhone ให้เกาะให้ดูก่อนนะครับ iPhone ครับ เมื่อเปิดมาหน้าจอนี้แล้วนะฮะ ก็ให้ไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่า wifi นะครับ ค้นหาที่ชื่อตัว anycast นี่นะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนี่นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อ wifi กับตัว anycast ไปก่อน นะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแล้ว ก็กลับไปหน้า Home นะฮะ ดึงเมนูขึ้นมาครับ เลือกการสะท้อน AirPlay นี่นะครับ แล้วก็เลือกชื่อนี่นะครับ เลือกชื่อ anycast เนี่ยนะครับ นะครับ มันก็จะสะท้อนขึ้นมาเลยฮะ ต่อง่ายครับ ไม่ต้อง wifi บ้านก็ได้นะครับ เราก็จะดูอะไรก็ได้ได้ฮะหน้าจอจะเข้าเข้าตรงเลยนะฮะ ตัวนี้เร็วครับ ทำงานเร็วไม่กระตุกเลยครับ ดู YouTube นะฮะ
กับโปโลคนหนึ่ง
ดูหน้าจอเต็มก็ได้นะครับ
มีค่าต่อคำว่า แต่อายผู้บอกว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่ารัก แต่แห้งอกหักบ่มี
ตัวนี้ใช้เน็ตของมือถืออยู่นะฮะ
เส้นทางบ่สวยรวยด้วยหลัก
ทีนี้เน็ตมือถือเร็วก็ไม่กระตุกครับ ลื่นเลยครับ ภาพไม่กระตุกฮะ
ปัญหาคอยเอาปืน
ตัวนี้เป็นงานดีนะครับ เกรดดีของที่ร้าน
ทุกข้อ หมดทางหลบหนี
นะครับ
บ่ยานบ่ฮัก
จะเล่นเว็บก็ได้นะฮะ เล่นเว็บ อ่า เว็บผมแล้วกันนะฮะ นะครับช้าเร็วก็อยู่ที่เน็ตครับเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ wifi บ้านเลยนะครับตัวนี้ต่อง่ายสะดวกครับจะเห็นมีบางคนก็ไปต่อกับรถยนต์นะฮะรถยนต์ รถยนต์ก็ดูได้นะครับถ้าทีวีตัวนั้นนะมันมีรับ HDMI เนี่ยยังไงก็ดูได้นะครับ ครับผมจะดูบอลผ่าน Facebook อะไรก็เหมือนกันครับเพราะว่ามันขึ้นมาได้เหมือนกันหมดนะฮะ เนี่ยครับมันจะขึ้นตามหน้าจอเลยจะดู ไลฟ์สดบนจอก็ได้ฮะ iPhone ก็ต่อง่ายนะครับ Android ก็ต่อง่ายครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู Android ต่อนะฮะตัวนี้เวลาออกก็ปิดหน้าจอไปครับแค่นี้เอง ครับ Android ก็เปลี่ยนโหมดนะครับเป็นอีกโหมดหนึ่งกดปุ่มด้านหลังนะฮะที่ด้านหลังเครื่อง นี่ครับมันก็จะเปลี่ยนโหมดมา เป็น miracast นะครับ ตัวนี้ก็จะ ลองด้วย Samsung นะครับ Samsung ก็ไปเข้าเมนู ดึงเมนูลงมาครับผม นี่ครับ รุ่นไหนที่มีตัวนี้นะครับ smartview smartview หรือบางรุ่นนะครับของ Android ก็จะเป็น เอ่อ Mirror Screen หรือว่า cast หน้าจอหรือเอ่อ wifi display อะไรประเภทนี้ครับจะใช้ได้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ มันจะขึ้น ค้นหาเจอตัวนี้นะฮะ Wi anycast แล้วก็กดไปเลยครับสะท้อนหน้าจอ ก็รอมันเชื่อมต่อนิดนึงครับ ตัวนี้ที่ต่อผมใช้ เจ เจ็ด Prime นะฮะ เจ เจ็ด Prime นี่ครับ ส่วนถ้า Android รุ่นไหนไม่ได้ก็เดี๋ยวหลังไมค์มาครับเดี๋ยวบอกครับ สำหรับลูกค้าของผมจะบอกทุกคนนะครับผม ตัวนี้เล่นได้เองหมดเลยนะครับเล่นได้ทุกอย่างครับ YouTube ก็ได้นะฮะ YouTube ก็เสียงออกทีวีไปเลยนะครับ นี่ครับ จะดูหนังฟังเพลงก็ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะชัดเท่าที่ทีวีเลยนะครับ พร้อมทีวีครับ ไม่รีเลย์ครับ ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม ตัวนี้ราคาไม่แพงแล้วครับ ใช้งานง่ายครับ อันนี้ก็ไม่ได้ต่อ wifi บ้านนะครับ ใช้เน็ตมือถือเหมือนกัน ฮะ ครับ ถ้าใครยังไงสนใจก็ติดต่อมาอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ